สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio และวันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Under the Skin สวยสูบมนุษย์ โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับ ผมขอเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับ หนังเรื่องนี้มันโคตรจะเข้าใจยาก ผมดูไปหลายรอบแล้วก็ยังเข้าใจไม่หมดทั้งเรื่อง แถมตลอดเวลาเกือบ สอง ชั่วโมงของหนัง บทพูดแทบจะมีไม่ถึง สิบ นาทีเลยนะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะ แม้แต่ชื่อตัวละครก็ยังไม่มี ผมจะพยายามอธิบายตามที่ผมเข้าใจให้ได้มากที่สุดนะครับ ยังไงก็ขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วยนะ สำหรับใครที่หลงเข้ามาเลยยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามไปรับชมการสปอยกันได้เลย คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเริ่มมาที่ชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็ขับรถมาจอดไว้ที่ริมทาง จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปในป่า ไม่นานนักชายคนนั้นก็ออกมาพร้อมกับศพของหญิงคนหนึ่ง เขาก็นำร่างของหญิงไปใส่ที่ท้ายรถตู้ จากนั้นก็ขับรถตู้ไปจอดไว้ที่ตึกร้างแห่งหนึ่ง ในตอนนั้นเอง นางเอกที่อยู่ในสภาพเปลือยเปล่าก็โผล่ออกมา เธอก็ได้ทำการถอดเสื้อผ้าของหญิงคนนั้นมาสวมใส่ และเมื่อแต่งตัวเสร็จแล้ว เธอก็เดินออกมาจากตึกร้าง และขึ้นรถไปพร้อมกับชายคนนั้น ซึ่งเธอก็ขับรถตรงเข้าไปในเมืองนะครับ จากนั้นเธอก็มาที่ห้างสรรพสินค้า เพื่อเลือกซื้อเสื้อผ้าและเครื่องสำอางที่เธอต้องการ พอได้ทุกอย่างครบแล้ว นางเอกก็แต่งตัวแต่งหน้าแบบจัดเต็ม จากนั้นเธอก็ขับรถลาดตระเวนไปในเมือง โดยนางเอกจะสังเกตหาคนที่อยู่ริมทางเสมอ เหมือนว่าเธอพยายามหาอะไรบางอย่าง จากนั้นเมื่อเธอเจอเป้าหมาย ซึ่งเขาคือผู้ชายที่กำลังเดินอยู่คนเดียว เธอก็ขับรถไปดักหน้าเขา ก่อนจะบีบแตรเพื่อที่จะถามทาง ชายคนนั้นก็พยายามอธิบายเส้นทางให้เธอฟังนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะทำท่าทางเหมือนไม่ค่อยเข้าใจ และเธอก็ถามเขาตรงประเด็นไปเลยว่า วันนี้เขามีนัดอะไรหรือเปล่า เนื่องจากเธอกำลังจะชวนเขาขึ้นรถ แต่ชายคนนั้นก็ปฏิเสธ เขาบอกว่าเขามีธุระกับเพื่อนและต้องรีบไป ไม่สามารถนั่งรถไปส่งเธอได้ จากนั้นนางเอกจึงต้องขับรถหาเป้าหมายใหม่อีกครั้ง และพอเธอเจอเป้าหมายใหม่ เธอก็ใช้มุกเดิมในการถามทางนะครับ ชายคนนั้นก็บอกทางให้เธอรู้ แต่นางเอกก็พบว่าชายที่เธอกำลังคุยอยู่ เขามีครอบครัวแล้ว และเขากำลังเดินกลับบ้านไปหาครอบครัว พอรู้อย่างนั้นนางเอกก็เปลี่ยนเป้าหมายใหม่ เธอก็ขับรถไปเรื่อยๆจนถึงช่วงค่ำ จากนั้นก็พบกับชายคนหนึ่ง ซึ่งนางเอกก็ใช้มุกเดิม เธอก็พบว่าชายคนนี้กำลังเดินกลับบ้าน และที่สำคัญเขายังไม่มีครอบครัว พอนางเอกเห็นโอกาสแบบนี้ เธอจึงชวนเขาขึ้นรถมาด้วยกัน ในระหว่างทางทั้งสองก็คุยเรื่อยเปื่อยนะครับนางเอกก็บอกว่าเธอเป็นคนขับรถส่งเฟอร์นิเจอร์ให้ครอบครัว ส่วนทางด้านฝ่ายชายเขาก็บอกว่าเขาเป็นช่างไฟฟ้าจากนั้นภาพในหนังก็ตัดโผล่มาอีกทีนางเอกก็หาเหยื่อรายใหม่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะว่าชายคนนั้นโดนอะไรไปบ้างรอบนี้นางเอกก็มาเจอคนเดินอยู่ที่ริมถนนเหมือนเดิมเธอก็ลดกระจกเพื่อคุยกับเขาแต่ในทันใดนั้นมันก็มีเสียงเรียกหนุ่มคนนั้นออกไป ซึ่งมันก็ทำให้นางเอกพลาดโอกาสนี้และมันก็ทำให้เธอเซ็งมากที่ต้องหาเหยื่อใหม่ จากนั้นนางเอกก็ได้เหยื่อรายถัดไป ซึ่งชายคนนี้ก็ยอมขึ้นมาบนรถและเธอก็ขับรถมาที่บ้านหลังหนึ่งพอทั้งคู่ลงจากรถไอ้หนุ่มคนนั้นก็ลาบปากเลยนะครับคิดว่าวันนี้จะได้ตอกสาวฟรีๆแต่พอเดินเข้าไปในบ้านนางเอกก็ค่อยๆถอดเสื้อผ้าออกทีละชิ้นเมื่อเห็นว่าสาวถอดผ้าต่อหน้าไอ้หนุ่มมันเลยถอดตามแบบไม่รีรอซึ่งพี่แกก็ถอดหมดเปลือกเลยนะครับเพราะพี่แกระงับความหงี่ไว้ไม่ไหวนางเอกก็เดินไปเรื่อยๆไอ้หนุ่มมันก็เดินตามลงไปในน้ำสีดำยิ่งมันพยายามเดินเข้าใกล้นางเอกมากเท่าไหร่น้ำสีดำก็ยิ่งสูงมากขึ้นเท่านั้นแต่กลับกันตัวนางเอกมันจะสามารถเดินบนผิวน้ำได้และเมื่อมันเดินตามเธอไปเรื่อยๆตัวของมันก็จมลงไปใต้ทะเลสีดำและเมื่อเห็นแบบนั้นแล้วนางเอกก็ตามมาเก็บเสื้อผ้าของเธอและออกไปหาเหยื่อต่อ รอบนี้เธอก็ขับรถไปที่ชายหาดแล้วมองไปที่ชายคนหนึ่งที่กำลังว่ายน้ำอยู่ เวลาผ่านไปไม่นานชายคนนั้นก็ขึ้นมาบนหาดแล้วถามว่ามองหน้าเขาทำไมเหมือนพี่แกพยายามจะหาเรื่องเลยนะครับนางเอกเลยชวนคุยเรื่องทั่วไปพร้อมกับทำท่าทีเปิดทางให้เขาจีบเธอก็พบว่าชายคนนั้นไม่ใช่คนแถวนี้และเมื่อคุยกันได้สักพักมันก็มีเสียงดังมาจากชายหาดเพราะมันมีเด็กน้อยคนหนึ่งกำลังจมน้ำนางเอกก็สังเกตเห็นว่ามีผู้ชายริมหาดคนหนึ่งพยายามกระโดดลงไปช่วยเด็กเหมือนว่าชายคนนี้จะเป็นพ่อของเด็กนะครับแต่ว่าคลื่นลมมันแรงเกินไป เขาไม่สามารถไปช่วยเด็กได้ซึ่งในตอนนั้นเองตัวเขาเองก็กำลังจมน้ำแต่พอสถานการณ์เป็นแบบนั้นชายที่คุยอยู่กับนางเอกเขาก็ลงไปในน้ำเพื่อช่วยชายคนนั้นขึ้นมาแต่ถึงแม้ว่าจะช่วยขึ้นมาได้เขาก็พยายามกลับลงไปในน้ำเพื่อช่วยลูกอยู่ดีผู้ชายคนที่คุยกับนางเอกเขาก็เหนื่อยจนฟุบลงกับพื้นและเมื่อเห็นแบบนั้นนางเอกก็เดินเข้าไปหาเขาแล้วทำท่าทีเหมือนจะช่วยแต่เธอก็หยิบหินก้อนหนึ่งขึ้นมาแล้วฟาดไปที่หัวเขาจนสลบจากนั้นเธอก็ลากเขามาไว้บนรถตู้ หนังก็ตัดกลับไปที่ผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตอนต้นเรื่องโดยเขาได้มาตามเก็บงานเหยื่อคนล่าสุดของนางเอกเขาก็ไปที่ชายหาดและเก็บเต็นท์รวมถึงข้าวของทุกอย่างออกจากพื้นที่แม้ว่าจะเป็นตอนกลางคืนเขาก็ยังพบเด็กทารกคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ที่ริมหาดเหมือนว่าน้องจะเป็นหนึ่งในครอบครัวของเหยื่อนะครับซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็ถือว่างานนี้นางเอกทำพลาดเพราะนางเอกจะไม่ทำร้ายคนที่มีครอบครัว แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังขับรถหาเหยื่อรายต่อไป ซึ่งเหยื่อรายล่าสุดของเธอคนนี้เขาก็ได้เข้ามาหาเธอด้วยตัวเองพี่แกขับรถมาเทียบรถของนางเอกก่อนจะลดกระจกและชวนเธอออกไปดื่มด้วยกันพอมีเหยื่อมาป้อนถึงหน้ามีเหรอครับนางเอกจะไม่ยอมซึ่งเขาก็พาเธอมาที่ผับแห่งหนึ่งแต่ในผับเสียงมันดังเกินไปและมีผู้คนมากมายเธอเลยตัดสินใจจะออกจากที่นี่แต่ในระหว่างที่เธอกำลังเดินกลับมันก็มีแก๊งวัยรุ่นสาวๆมาดักเธอไว้และชวนเธอเข้าไปด้านในด้วยกันนางเอกเลยต้องจำยอมกลับเข้าไปในผับอีกครั้งซึ่งในผับมันก็มีแสงสีเสียงและผู้คนมากเกินไป นางเอกไม่ชอบสิ่งนี้มากๆเธอเลยพยายามเดินฝ่าผู้คนออกไปจากผับแต่เธอก็ยังหาประตูทางออกไม่เจอทันใดนั้นเธอก็ได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขาเข้ามาและพูดกับเธอว่าเขาตั้งใจมาทักทายเธอตั้งแต่เมื่อกี้แล้วและเขาก็ชวนเธอไปดื่มด้วยกัน ยิ่งไปกว่านั้นชายคนนี้บอกว่าวันนี้เขามาคนเดียวนั่นก็ทำให้เธอตัดสินใจอยู่ต่อเพราะมีเหยื่อมาป้อนตรงหน้าทั้งสองก็ออกไปสนุกกลางผับด้วยกันนะครับจากนั้นหนังก็ตัดกลับมาที่ห้องมืดอีกครั้ง ซึ่งในตอนนี้นางเอกก็อยู่ในชุดชั้นในส่วนฝ่ายชายก็ถอดชุดของเขาออกและเต้นอย่างมีความสุขจากนั้นพี่แกก็ถอดจนหมดเปลือกเลยนะครับเขาก็พยายามเดินไปหานางเอกแต่นางเอกก็ถอยไปทีละนิดและมันก็เป็นเหมือนกับเหยื่อคนก่อนๆยิ่งเขาพยายามเดินเข้าใกล้เธอมากเท่าไหร่ ร่างของเขาก็ยิ่งจมไปในน้ำสีดำมากเท่านั้นจนในที่สุดเขาก็จมลงไปในน้ำและเมื่อเขามองขึ้นด้านบนนางเอกก็กำลังเดินผ่านหัวของเขาซึ่งเธอก็เดินอยู่บนผิวน้ำต่างจากที่เขาจมลงไปเรื่อยๆชายคนนั้นก็ชำเลืองมองไปรอบตัวและได้พบว่ามีชายคนหนึ่งสภาพเดียวกับเขากำลังจมอยู่ข้างๆซึ่งมันก็คือเหยื่อคนก่อนๆของนางเอกนะครับทั้งสองก็ได้เอื้อมมือมาแตะกันและเมื่อมือของทั้งสองประสานเข้าด้วยกันมันก็เหมือนมีบางอย่างกระชากพวกเขาออกและทันใดนั้นร่างของเหยื่อที่ตกมาก่อนหน้านี้เหมือนว่าเขาจะถูกบางอย่างสูบอวัยวะจนหมดตัวเหลือไว้เพียงแค่ผิวหนังเท่านั้นหลังจากนั้นนางเอกก็กลับมาขับรถอีกครั้งและในระหว่างที่เธอกำลังติดไฟแดงอยู่ มันก็มีคนเอาดอกไม้มาให้ซึ่งมีคนฝากมาให้เธอนะครับเหมือนว่าไอ้หนุ่มคนนี้กำลังจะสนใจเธออยู่พอนางเอกหยิบดอกไม้ขึ้นมาเธอก็เห็นว่าดอกกุหลาบมันมีเลือดอยู่ซึ่งมันก็เป็นเลือดของคนที่เอาดอกไม้มาให้เธอ หลังจากนั้นนางเอกก็ได้ยินข่าวจากวิทยุเป็นข่าวของเหยื่อรายล่าสุดของเธอศพของเขาถูกพบว่าจมอยู่ในน้ำและข่าวยังรายงานอีกว่าเขามีทั้งลูกและเมียแล้วซึ่งมันก็แปลว่ารอบนี้นางเอกทำงานพลาดหลังจากนั้นนางเอกก็ได้กลับมาเริ่มงานต่ออีกครั้งมันก็มีชายคนหนึ่งตกหลุมพรางและขึ้นมาบนรถเธอก็พาเขามาที่บ้านหลังเดิมแต่ภาพมันก็ตัดไปที่ชายขับมอเตอร์ไซค์ตอนต้นเรื่องเขาก็ได้มาจ้องหน้านางเอกและเดินจากไป นางเอกก็ได้ออกจากบ้านเพื่อหาเหยื่อรายต่อไปเธอก็เดินตามถนนไปเรื่อยๆแต่เมื่อเธอล้มลงมันก็มีผู้ชายสองคนมาช่วยพยุงจากนั้นเธอก็มองเห็นวิถีชีวิตของคนในเมืองซึ่งมันมีทั้งคนแก่คนหนุ่มมีคนรีบและคนใช้ชีวิตเรื่อยๆมีทั้งคนรวยและขอทานอยู่ริมถนน สิ่งนี้มันก็ทำให้เธอรับรู้นะครับว่านี่คือวิถีชีวิตของมนุษย์มันมีความหลากหลายปะปนกันไป จากนั้นนางเอกก็ได้มาขับรถอีกครั้งและในขณะที่เธอจอดรถอยู่มันก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขาก็พยายามพูดอะไรบางอย่างนางเอกก็กำลังลดกระจกรถเพื่อคุยกับเขาแต่หลังจากนั้นมันก็มีกลุ่มชายจำนวนมากพุ่งเข้ามาหวังจะพังรถของเธอซึ่งมันก็ทำให้เธอตกใจอย่างมากจนต้องรีบขับรถหนีออกมา พอหนีมาได้เธอก็ได้มาเจอเหยื่อรายหนึ่งซึ่งเขากำลังเดินอยู่ริมฟุตบาทตามลำพัง เขาแต่งกายมิดชิดโดยการสวมเสื้อฮู้ดปิดศีรษะนางเอกก็ได้ใช้ชีวิตเดิมๆของเธอนะครับเธอก็จอดรถและพยายามคุยกับชายคนนั้นซึ่งเธอก็ถามเขาว่าเขามีเพื่อนหรือเปล่าชายคนนั้นก็ตอบว่าเขาไม่เคยมีเพื่อนและพอเขาได้ขึ้นมานั่งบนรถเขาก็บอกกับนางเอกว่าเขาไม่เคยมีแฟนมาก่อนด้วยและเมื่อนางเอกสังเกตดูใบหน้าของเขาดีๆเธอก็พบว่าเขามีใบหน้าผิดปกติใบหน้าของเขาปูดและอัปลักษณ์มากพอเห็นแบบนั้นนางเอกก็ได้ลุกใส่เขาอีกครั้งเธอก็จอดรถและถามเขาว่า เขาอยากเห็นเธอชัดกว่านี้ไหมเพราะตลอดทางเธอสังเกตเห็นว่าเขาพยายามแอบมองเธออยู่แต่ชายหนุ่มอัปลักษณ์ก็ตอบกลับมาว่าเขาแค่อยากไปโลตัสเท่านั้นเขาไม่ได้อยากมีอะไรกับเธอเลยนางเอกจึงจับมือของเขามาลูบที่ใบหน้าของเธอซึ่งนั่นมันก็ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นมานางเอกเลยถามชายอัปลักษณ์ว่าเขารู้สึกยังไงบ้างเขาก็บอกว่าเขารู้สึกดีนางเอกเลยเสนอให้เขาฟังว่าเธอมีที่หนึ่งอยากพาเขาไปซึ่งมันอยู่ห่างจากที่นี่ครึ่งชั่วโมงซึ่งชายอัปลักษณ์ก็ตกหลุมพรางของนางเอกนะครับเธอก็สามารถพาเขาไปที่บ้านได้ในที่สุดทั้งสองก็อยู่ท่ามกลางความมืดอีกครั้งซึ่งในตอนนี้นางเอกก็อยู่ในชุดชั้นในเธอก็บอกให้ชายอัปลักษณ์เดินตามเธอมา ชายอัปลักษณ์ก็เดินตามนางเอกไปเรื่อยๆในขณะนั้นเธอก็ค่อยๆปลดชุดชั้นในออกจนสุดท้ายเธอก็ถอดมันออกจนหมดเมื่อชายอัปลักษณ์เห็นดังนั้นเขาก็พูดออกมาว่านี่มันเหมือนฝันไปเลยจากนั้นเขาก็เป็นเหมือนชายคนอื่นชายอัปลักษณ์ก็ค่อยๆหายไปในความมืดเมื่อภารกิจเสร็จแล้วนางเอกก็ได้ลงมาจากชั้นบนแต่พอเธอเปิดประตูออกไปนอกบ้านเธอก็พบว่าชายอัปลักษณ์ยังไม่ตายเขาได้เดินออกมาจากบ้านพร้อมกับเธอพอเห็นว่าทุกอย่างมันผิดปกตินางเอกจึงต้องรีบขับรถตู้หนีส่วนชายอัปลักษณ์ก็เดินแก้ผ้าวิ่งเข้าไปในพงหญ้าเขาก็หนีมาเรื่อยๆแล้วมาแอบที่บ้านหลังหนึ่งในตอนนั้นเองชายที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ก็ตามหาตัวเขาจนเจอเขาก็พยายามยัดชายอัปลักษณ์เข้าไปในรถแต่สิ่งที่เขากำลังทำอยู่มันดันมีป้าบ้านตรงข้ามที่อยู่ชั้นสองเห็นทุกอย่างนางเอกก็ได้ขับรถมาที่ทะเลสาบและเมื่อเธอลงไปก็พบว่ามันมีหมอกขาวลายล้อมตัวเธอซึ่งเธอไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนจากนั้นเธอก็ได้ไปที่คาเฟ่แห่งหนึ่งนางเอกก็สั่งช็อกโกแลตมากินและเมื่อเธอตักมันเข้าปากเธอก็สำลักออกมาทันทีเหมือนว่าเธอไม่เคยรู้จักสิ่งนี้ทำให้คนทั้งร้านหันมามองเธอเป็นสายตาเดียวกัน พอนางเอกเดินออกมาจากคาเฟ่เธอก็เดินมาเจอกับชายคนหนึ่งซึ่งเขากำลังรอรถเมล์อยู่ชายคนนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวรถเมล์ก็ผ่านมานางเอกจึงตัดสินใจรอรถเมล์กับเขาจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ขึ้นรถไปด้วยกัน ชายคนนั้นก็สังเกตได้ว่าเธอดูแปลกๆเขาจึงถามเธอว่าต้องการจะช่วยอะไรไหมจากนั้นทั้งคู่ก็ได้เข้าไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยกันนะครับชายคนนั้นก็ได้สละเสื้อของเขาให้นางเอกใส่หลังจากนั้นเขาก็พาเธอไปที่บ้านเขาก็ได้ทำอาหารให้เธอกินรวมถึงนั่งดูทีวีด้วยกันจากนั้นเขาก็เปิดเพลงให้เธอฟังซึ่งมันก็ทำให้นางเอกรู้สึกดีเพราะเธอไม่เคยได้รับสิ่งนี้มาก่อนจากนั้นชายคนนั้นก็เตรียมที่นอนให้เธอบนห้องโดยตัวเขาเองจะไปนอนที่ห้องอื่นในคืนนั้นนางเอกก็ได้ส่องกระจกดูร่างกายของตัวเองเธอก็ได้สัมผัสความเป็นมนุษย์ของเธอซึ่งในขณะเดียวกันแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่พบว่านางเอกหายไป พวกเขาก็ออกตามหาตัวเธอ ในเช้าวันรุ่งขึ้นชายคนนั้นก็พานางเอกออกไปนอกบ้านเขาก็อุ้มเธอเพื่อพาไปยังปราสาทร้างจากนั้นเขาก็พาเธอไปยังชั้นใต้ดินของปราสาทแต่นางเอกก็ดูกลัวจนไม่กล้าลงไป ซึ่งในที่สุดเธอก็ตัดสินใจตามเขาลงไปอยู่ดีนะครับและเมื่อทั้งคู่มาอยู่ที่ชั้นใต้ดินทั้งสองก็เริ่มจูบกันจากนั้นก็ค่อยๆถอดเสื้อผ้าออกทีละชิ้นทั้งสองก็ได้จ้ำบะเมียงูกันในปราสาทร้างจากนั้นเธอก็ได้ออกมาจากปราสาทนางเอกก็ได้เจอกับคนคนหนึ่งในป่าเขาก็ถามเธอว่าเธอมาเดินป่าคนเดียวเหรอจากนั้นเขาก็เตือนเธอว่าให้ระวังดีๆเพราะในป่านี้มันลื่นและกว้างมากถ้าเดินไม่ดีเธออาจหลงทางได้ ซึ่งในตอนนั้นแก๊งมอเตอร์ไซค์ก็ยังตามล่าตัวนางเอกไม่หยุด นางเอกก็ได้มาเจอกระท่อมแห่งหนึ่ง เธอก็เข้าไปดูแล้วพบว่ามันเป็นกระท่อมร้าง จากนั้นเธอจึงตัดสินใจนอนพักที่นี่ เพราะอากาศข้างนอกมันหนาวมาก แต่ในระหว่างที่เธอนอนอยู่ เธอก็รู้สึกได้ว่ามันมีบางอย่างมาลูบไล้ที่ร่างกายของเธอ ซึ่งมันก็คือคนที่เธอเจอในป่า นางเอกที่ตกใจเธอก็รีบวิ่งหนีออกมาจากกระท่อม เธอก็หนีมาเรื่อยๆและเจอกับรถบรรทุกคันหนึ่ง นางเอกก็พยายามหากุญแจรถเพื่อที่จะขับหนีนะครับ แต่เธอก็พบว่าชายคนนั้นกำลังเดินตามเธอมาพอเห็นแบบนั้นนางเอกจึงตัดสินใจลงจากรถแล้ววิ่งหนีเข้าไปในป่า แต่ในที่สุดชายคนนั้นก็จับตัวเธอไว้ได้ มันก็กดเธอลงกับพื้น จากนั้นก็กระชากเสื้อผ้าของเธอออกทีละชิ้น ไอ้หมอนี่มันก็พยายามล้วงไปที่จุดสำคัญของเธอนะครับ แต่นางเอกก็สามารถหนีออกมาได้ มันก็สังเกตเห็นว่าผิวสัมผัสของนางเอกมันแปลกๆ ส่วนนางเอกก็เดินไปพร้อมกับผิวที่หลุดลอกออกมา ซึ่งภายในผิวที่แท้จริงของเธอก็เป็นสีดำ เหมือนว่าเธอเป็นมนุษย์ต่างดาวที่อยู่ในคราบของมนุษย์ พอเห็นแบบนั้นชายคนนั้นก็ตกใจอย่างมาก เขาก็รีบวิ่งหนีออกไปทันที นางเอกที่บาดเจ็บมาก เธอก็ได้นั่งลงก่อนจะถอดหนังมนุษย์ออก ซึ่งมันก็ปรากฏให้เห็นร่างที่แท้จริงของเธอ นางเอกก็มองที่หน้าของตัวเองที่ลอกคราบออกมานะครับ จากนั้นไม่นาน ชายที่วิ่งหนีไปก็ได้กลับมา มันก็เอาน้ำมันมาราดที่ตัวของเธอและจุดไฟเผา ซึ่งนางเอกก็วิ่งหนีไปพร้อมกับไฟที่คลอกเต็มตัว จากนั้นไฟก็ไหม้นางเอกจนกลายเป็นเถ้าธุลี ควันจากการเผาไหม้ก็ลอยขึ้นบนอากาศ ชายที่ขับมอเตอร์ไซค์ก็สังเกตเห็นควันเหล่านั้น เขาก็คาดการณ์ได้ทันทีเลยว่าเธอได้ตายไปแล้ว และ Under the Skin สวยสูบมนุษย์ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Under the Skin ผมสารภาพเลยนะครับว่าดูยังไงก็ดูไม่รู้เรื่อง ตัวของหนังมันต้องใช้การคิดตามเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่ถนัดการวิเคราะห์หนังแนวนี้ซะด้วย แต่ถ้าให้บอกตามที่ผมเข้าใจแล้วนางเอกไม่ได้อยากทำร้ายมนุษย์เลยนะครับ หรือพวกเธอไม่ได้อยากมาครองโลกแต่อย่างใดเลยนะ เหมือนแค่ว่าเธอทำตามหน้าที่ และมันมีคนอยู่เบื้องหลังที่คอยสั่งการเธอมาอีกที ซึ่งไอตัวพวกนั้นก็น่าจะเป็นตัวที่คอยสูบมนุษย์ที่นางเอกพามาให้ เราจะสังเกตได้ว่านางเอกจะหาคนที่ไม่สำคัญเท่านั้นนะครับ เช่นผู้ชายที่ไม่มีอะไรเลย ผู้ชายตัวคนเดียว เพราะหากชายคนนั้นมีครอบครัวหรือมีคนสำคัญแล้ว นางเอกก็จะข้ามเขาไปทันที ส่วนนี้ก็เป็นส่วนเล็กน้อยที่ผมเข้าใจนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆดูแล้วเข้าใจกันมากกว่านี้ ก็สามารถคอมเมนต์อธิบายไว้ได้เลยนะ ผมจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซับปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ